ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อมิ้นนะคะ วันนี้มาทำศัลยกรรมทำจมูกกับหน้าอกค่ะ ที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์ ค่ะ โดยส่วนตัวมิ้นเป็นคนที่มีดั้งอยู่แล้วอะค่ะ แต่ว่าอยากจะให้มันมีความคมชัดกว่านี้ อยากให้มันเห็นชัดกว่านี้อะค่ะ และในส่วนของหน้าอกก็คือ อยากใส่เสื้อผ้าให้ดูสวย แล้วก็เพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองอะค่ะ รู้จักจากทางอินเทอร์เน็ตอะค่ะ หาข้อมูลมาจากทางอินเทอร์เน็ต แล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆที่เคยทำศัลยกรรมที่นี่ และแนะนำมาว่าที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์ทำออกมาค่อนข้างสวยค่ะ ก็เลยทำค่ะ ก็อยากฝากบอกเพื่อนๆนะคะว่าก่อนจะทำศัลยกรรมให้คิดแล้วก็หาข้อมูลตัดสินใจให้ดีก่อน เพราะว่าการทำศัลยกรรมมันอยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะคะ แต่สำหรับมิ้นเลือกทำที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อมิ้นนะคะ ทำศัลยกรรมจมูกกับหน้าอกไปได้ประมาณ 7 เดือนแล้วค่ะ ตื่นเต้นมากแล้วก็กังวลด้วยค่ะ กลัวหลายอย่างเลย ก็กลัวเจ็บ แล้วก็กลัวแบบออกมาไม่สวย กลัวแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลายอย่าง ตอนหลังจากทำเสร็จก็ คือจมูกนี่ไม่เจ็บเลยอะค่ะ แล้วก็มีแบบตึงๆตรงหน้าอก ขยับตัวไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับเจ็บมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงพักฟื้นก็มีคือประมาณวันแรกอะค่ะ วันที่นอนโรงพยาบาลก็มีเจ็บ แล้วก็ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ แต่ว่าก็จะมีพี่พยาบาลเขาจะคอยแบบว่าเดินมาดูทุกๆ เกือบทุกๆชั่วโมงเลยอะค่ะ จะคอยแบบว่าคอยมาดูแล้วก็เอายามาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากทำประมาณอาทิตย์หนึ่งก็คือก็ทำอะไรได้ปกติแล้วอะค่ะ ก็คือช่วยเหลือตัวเองได้ปกติ ก็รู้สึกมั่นใจขึ้นค่ะ คนก็ทักเยอะอะไรเงี้ยแบบหน้าเปลี่ยนแล้วแบบดูแบบว่า มั่นใจในตัวเองขึ้นใส่เสื้อผ้าสวยอะไรเงี้ยคนรอบข้างก็ชมเยอะค่ะ ถามว่าทำที่ไหนมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำออกมาสวยอะไรเงี้ย อยากทำหน้าเรียว ค่ะ อยากทำหน้าเรียวแล้วก็ทำคางค่ะ ค่ะ ก็อยากฝากเพื่อนๆนะคะ ถ้าจะทำศัลยกรรมให้ ก็ให้เราศึกษาให้ดีๆอะค่ะ แล้วก็ ให้ลองแบบว่าให้ลองดูดีๆก่อนอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าทำแบบว่าก็เลือกทำที่โรงพยาบาลที่แบบว่ามีชื่อเสียงแล้วก็ น่าไว้วางใจอะค่ะ อย่างโรงพยาบาลเลอลักษณ์ก็แบบว่าเป็นอีกโรงพยาบาลหนึ่งที่แบบว่ามีชื่อเสียงด้านการทำศัลยกรรมอะค่ะ ทั้งพยาบาลแล้วก็คุณหมอแบบว่าให้คำปรึกษาแล้วก็ให้การต้อนรับแบบดีมากค่ะ